สวัสดีค่ะ พบกันกับ Twinflame Thailand สามหกเก้า นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูซิว่าวันนี้ไพ่ความรัก ใช้ไพ่สีชมพูนะคะ เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ ช่องนี้เราจะพูดถึงความรัก ความสัมพันธ์ แนวจิตวิญญาณ Twin Flame นะคะ แต่ถ้าเปิดออกมาเป็น Twin Ray for Twin Karmic Soulmate เราก็จะอ่านให้ตามนั้นนะคะ เดี๋ยววันนี้เราลองมาดูซิว่า ไพ่ รักแท้ไพ่สีชมพูไพ่ความรักของเรา อยากจะบอกอะไรนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้อันนี้ด้วย วันนี้จะเน้นเป็นสีชมพูนะ เป็นไพ่นางฟ้าอ่านให้คุณ มาค่ะ ทำสมาธินะคะ นึกถึงตัวของคุณเองและ ภารกิจจิตวิญญาณของคุณ หรือถ้าใครยังไม่รู้ว่าคู่ของเราตัวเราเป็นภารกิจอะไร เดี๋ยวลองมาฟังกันดู ถ้าไม่ใช่ข้อความโดยตรงของคุณ สตอรี่เรื่องราวของคุณก็จะมี guideline สัญญาณ keyword ข้อความถึงคุณแน่นอนนะคะ เพราะไม่มีเรื่องบังเอิญที่เรากดเข้ามาได้ยินได้ฟังรับชม หรือได้รู้จักช่องของเรา หรือได้รู้จักกันนะคะ ทุกอย่างคือ Soul Plan กฎแรงดึงดูด และเป็นข้อความของคุณแน่นอน ไม่มีเรื่องบังเอิญนะคะ แต่ถ้าเรื่องราวไม่ตรงให้ฟังเฉพาะ keyword guideline แนวทาง แต่ถ้าเรื่องราวตรงพอดีก็ฟังทั้งสองอย่างเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูพลังงานก่อน ว่าคุณคือใคร คุณเป็นใครนะคะ คุณเป็น คนมีภารกิจหรือยัง คุณตื่นรู้หรือยังนะคะ เพราะช่องนี้จะเป็นช่องที่ตื่นรู้เข้มข้นละ เออแต่ถ้าใครที่เพิ่งเริ่มเข้าวงการก็ฟังได้ค่ะ เป็นจิ๊กซอว์ตัวหนึ่งของคุณนะคะ อ่ะ ฟังไปด้วย ทำสมาธิไปด้วย เชื่อมต่อ Higher Self ไปด้วย ขอดูพลังงานของคุณนะคะ ว่าคุณมีพลังงานอะไร ถ้าชัดเจนคือชัดเจน ถ้าไม่ชัดเจนเราจะเปิดเพิ่ม พลังงานของคุณตอนนี้นะคะ เป็นพลังงานความมั่นคง มั่งคั่ง และความสนุกสนาน เออเป็นอัตตาตัวตนของคุณที่ ต้องมา ตื่นรู้เรียนรู้บางสิ่งบางอย่างนะคะ ให้เราเป็นคนที่เติบโตขึ้น พัฒนาขึ้น มั่นคงมีจุดยืน อยู่ได้ด้วยตัวเอง และมีความสุขกับตัวของเราเอง ไม่ว่าเราจะมีคู่ความรักความสัมพันธ์หรือไม่ แต่เรายืนได้ด้วยตัวเอง กลับมารักตัวเอง และมีความสนุก ในทุกๆวัน อ่า keyword ของคุณนะคะ ถ้าคุณอยู่ในพลังงานแบบนี้ก็ใช่เลย ถ้าคุณยังตะขิดตะขวงใจใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ก็ฟังไปก่อน เป็น keyword ของคุณ ทีนี้เรามาดูกันว่า คุณเป็นภารกิจแบบใดคะ คุณเป็นภารกิจแบบใด ภารกิจของคุณนะคะ เกี่ยวกับ การเดินทาง การรับข่าวสาร การสื่อสารอ่ะคุณอาจจะอยู่ในช่วงของการเรียนรู้อยู่ค่ะตอนนี้ เรียนรู้จิตวิญญาณ เพราะไม้เท้าคือการงาน การเรียนและจิตวิญญาณ การลงมือทำ คุณจะต้องเรียนรู้ค่อนข้างเยอะหน่อยตอนนี้นะคะ สิ่งที่คุณเรียนรู้เป็นเรื่องของจิตวิญญาณ หน้าที่หรือการรับสารสื่อสารน่ะ คุณจะต้องรับสารจาก higher self ของคุณจากจักรวาลของคุณเพิ่มหน่อยนะคะ ตอนนี้จะต้องเร่งการตื่นรู้ละ เพื่อที่คุณจะได้ก้าวข้ามออกมาจากชีวิตเก่าๆ ความ toxic ต่างๆ อืม การทะเลาะเบาะแว้ง อาจจะอยู่ในความสัมพันธ์เก่า คู่ทางโลก ภาวะความสัมพันธ์เก่าที่ไม่ใช่คู่รักจิตวิญญาณ แสดงว่าอยู่ในจุดเริ่มต้นของการตื่นรู้ ต้องฟังทรายสัญญาณ ฟังพลังงานข้างใน และเอาตัวเองออกมาจากสถานการณ์ของทางโลก อุปสรรค การทะเลาะกันขัดแย้งต่างๆนะคะ คุณมาทำภารกิจเป็น The Empress หรือจะต้องมาสร้างพลังงาน The Empress คือความ อุดมสมบูรณ์ เลิกขาดแคลน เลิกหงอยเหงา เลิกขาดความรัก เพราะ The Empress คือมีความรักเต็มเปี่ยมหัวใจ เป็น feminine สูงที่มีความ masculine ด้วย คืออยู่ได้ด้วยตัวเอง มีความอ่อนโยนและมีความ อุดมสมบูรณ์เข้มแข็งแกร่ง นะคะ คุณมีพลังงานประมาณนี้แต่ว่าเริ่มต้นเนี่ย ต้องฟังสายสัญญาณ แสดงว่าอยู่ในช่วงขั้นต้น อยู่ในช่วงเรียนรู้นะคะ ขอดูเพิ่มซิคุณมีภารกิจอะไรเนาะ คุณเป็นพลังงานภารกิจอะไร แต่มาแล้วมาแล้วภารกิจการเติบโตมาแล้ว อืม ไพ่นี้ออกมาอีกครั้ง คุณกำลังเรียนรู้เรื่องของการเติบโตค่ะ จากเด็กไปผู้ใหญ่ เรียนรู้เรื่องของปมความรัก นะ จะต้องแก้ไข ความคิดที่ทำให้ใจคุณทุกข์ เพราะมโนกรรมนั่นแหละ มารับผล เรียนรู้เรื่องหัวใจ เรียนรู้เรื่องหัวใจแบบรักแบบมีสติ รักแบบมีความสุข อะไรที่มันไม่มีความสุข มันทุกข์ มันเศร้า มันต้องยอมจำทน นะคะเออ น่าจะเป็นสภาวะของ คู่ทางโลกนะ จะมากกว่า ถ้าคู่ทางจิตวิญญาณเนี่ย จะเป็นอีกพลังงานหนึ่ง สัมผัสได้เป็นคู่ทางโลก นะคะ เดี๋ยวดูไพ่ เป็นชุดเรื่องราว อืม มาเรียนรู้ค่ะ มาเรียนรู้มาเดินทาง คุณจะต้องเริ่มต้นใหม่ บางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของงานจิตวิญญาณและงานทางโลกของคุณ คุณต้องหาจุดยืนให้ได้ เติบโตให้ได้ มีแนวโน้มเป็นได้ทุกความสัมพันธ์ แต่ตอนนี้อยู่ในสถานภาพของสถานการณ์ของความสัมพันธ์เก่า เพื่อก้าวเข้าสู่การตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ เป็นไปได้ว่าเป็น twin ray นะคะ and and คู่ทางโลกอ่ะ อืม นะคะ เป็น twin-ray เป็น เป็น twin-ray มหาแสงสว่าง มันทำภารกิจรักตัวเอง twinflame ก็ได้ แต่อันเนี้ยยังอยู่ในสถานการณ์เก่า เออ ความรัก มาเปลี่ยนแปลงความรักมาทำภารกิจรักไร้เงื่อนไข เป็นพลังงาน twin-ray ก็ได้ แต่ว่าอยู่ในสถานการณ์ของความรักแบบเก่าๆอ่ะ ต้องเปลี่ยนแปลงนะคะ มาดู True Love พลังงานของ Twin-ray พลังงานของ Twin-ray ในวันนี้นะคะ พลังงานของ Twin-ray สองดวงจิต สองหัวใจ สองกายภาพ สองเรื่องราว สองที่มาที่ไป ไม่จำเป็นต้องเชื่อมโยงกัน ไม่จำเป็นต้องเป็นคู่คนเดียวนะคะ จะเปลี่ยนไปตามภารกิจคู่ Twin-ray นะคะ จะเปลี่ยนแปลงคู่ให้ตามภารกิจที่เราทำผ่านหรือไม่ผ่านนะคะ Forgiveness ให้อภัย รักครั้งนี้ไม่ว่าจะใครทำเราเราทำใครต้องให้อภัย และจงทำตัวเองให้มีพลังงานศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมา เป็นผู้หญิงที่ศักดิ์สิทธิ์ หรือถ้าคุณฟังคุณเป็น twin-ray ที่เป็นผู้ชายนะคะ คุณต้องให้อภัยค่ะ ให้ได้ไม่ได้ รู้ตัวหรือเปล่า เรื่องอะไรก็ตามต้องให้อภัย และกลับมาทำตัวเองให้มีพลังงานอันศักดิ์สิทธิ์ให้ได้ ปฏิบัติจิตวิญญาณนะคะ รักตัวเอง โอบกอดตัวเองนะคะ repeating yourself เป็นผู้ใหญ่และเด็ก คือมีความเป็นผู้ใหญ่และเด็กในตัวเอง เติบโตนั่นแหละ เติบโตผ่านการที่เราเปลี่ยนแปลงตัวเอง ไม่ว่าตอนนี้อายุไม่ไม่สำคัญนะคะ อยู่ที่จิตวิญญาณและพลังงานข้างใน The Rainbow Revival นะคะ ความสวยงามของสีสันสายรุ้ง Emotional Freedom อารมณ์ที่เป็นอิสระ เราจะไม่ให้ความคิดเราผูกติด มัดอารมณ์เราเอาไว้นะคะ เราจะทำให้อารมณ์ก็คือ feeling หรือเวทนา หรือจะเป็นอารมณ์การสั่นสะเทือนและแต่คำศัพท์ที่คุณจะเรียกนะ แล้วก้าวเข้าไปสู่เส้นทางจิตวิญญาณที่เติบโตขึ้นคุณเป็น twin-ray เนาะ แต่ถ้าใครเป็นคู่ทางโลกมายังไม่ชัดเจนว่าเราพลังงานอะไรก็สามารถมาเช็คส่วนตัวกันได้นะคะ twin-ray สิ่งที่ต้องทำตอนนี้คือต้องกลับมารักตัวเองก่อน ให้อภัยนะคะ แสดงว่าสถานการณ์ตอนนี้คุณอยู่ใน stage ของการต้องเรียนรู้เรื่องการให้อภัยค่ะ ให้อภัยตัวเอง โอบกอดตัวเอง ให้อภัยทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็น soulmate ของเราหรือในอดีตของเรา เรามาเพื่อปลดล็อกมาเล่นเกมนะคะ ให้เราหลุดออกจากกรอบเวลา กรอบแห่งความทุกข์ มีความรักที่ดี ดึงดูดความรักดีๆสักทีนะคะ ด้วยการที่รักตัวเองเป็นและมีความรักอยู่ในตัวเองนะคะ เราจงเป็นความรักเป็นความถี่ความรักให้กับผู้อื่นนะคะ แล้วเราก็รักตัวเองเป็น มันจะได้ทั้งสองฝั่งเลย การ์ดนางฟ้ากำลังจะบอกกับคุณ ว่าอะไรบ้างนะคะ Reconsider No บางสิ่งบางอย่างตอนนี้อะไรที่คุณยังตัดสินใจไม่ได้คุณไม่มั่นใจ ให้ปฏิเสธไปวางเฉยไปเฉยๆไปก่อนนะคะ ยังไม่ต้องไปรีบตัดสินใจหรอกค่ะ Abundance เห็นไหมไพ่ The Empress Abundance อุดมสมบูรณ์นี่ Abundance ออกมาอีกครั้งหนึ่ง จงอย่าทำตัวเองให้ขาดความรักขาดแคลน หรือความถี่เป็นทุกข์นะคะ ปรับความถี่ขึ้นมา รักตัวเองโอบกอดตัวเองปรับความถี่ขึ้นมา In the near future อนาคตอันใกล้นี้นะคะ คุณจะได้ตื่นรู้ขึ้นมา คุณจะได้ก้าวเข้าสู่เส้นทางของการตื่นรู้ตอนนี้อดทนก่อน เป็นการอดทนที่จงมีรอยยิ้ม อดทนที่โอบกอดตัวเองเป็น อดทนที่ให้อภัยเป็น อดทนที่ฝึกเรื่องของการ manifest หรือว่า abundance อุดมสมบูรณ์นะคะ พยายามทำสมาธินะ สมาธิง่ายๆในแบบเรานี่แหละ วางสมาธิแบบกฎเกณฑ์เก่าๆลงไปก่อน มีสมาธิด้วยความสุข พลังงานความรัก ความว่าง สมาธิแบบ higher self เข้าสู่ตัวตนของเราเอง Within the next few weeks ภายในไม่กี่สัปดาห์นี้นะ คุณจะได้ยินข่าวสารบางสิ่งบางอย่าง ที่คุณกำลังตั้งเป้าอยู่รอคอยอยู่นะ ทำภารกิจตัวเองไป No need to worry อย่าไปกังวล ความกังวลจะทำให้พลังงานดีๆ เข้ามาช้า เข้ามาถึงเราไม่ได้ ถูกตัดสกัดออกไปนะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ไม่ต้องคิดอะไรมาก ทำพลังงานอยู่ที่ปัจจุบัน คิดบวกรู้สึกบวกนะคะ จนเราเลิกรู้สึกเลิกคิดไปเลยก็ได้ แต่แรกๆเราเปลี่ยนจากคิดลบมาเป็นคิดบวกก่อน พอเราทำจนชำนาญแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะวางความคิดลง ไม่ค่อยคิดอะไรแล้วนะคะ ใช้ชีวิตไปตามพลังงานที่เป็นพลังงานดึงดูด พลังงานสร้างสรรค์ พลังงานของเราเอง ลดความกังวลลง ให้อภัยออกมาเป็นใบที่สองแล้ว ภารกิจคุณชัดเจนนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในคู่ KARMIC หรือ twin-ray คู่ทางโลก หรือจะต้องทำจิตวิญญาณนะคะ งานหลักๆตอนนี้เลยต้องให้อภัย ให้อภัยตัวเองให้ได้ แล้วคุณจะให้อภัยคนอื่นเป็น ถ้าให้อภัยคนอื่นยังไม่ได้แปลว่าเรายังให้ตัวเองไม่มากพอ เรายังให้ความรักให้ความสว่างให้ความเมตตาให้ความให้การอภัยให้กับตัวเองยังไม่มากพอ เวลานี้แหละค่ะ perfect timing เวลาอัน perfect เวลาอันสมบูรณ์แบบที่สุดแล้วแม้ว่าสถานการณ์ชีวิตมันจะไม่สมบูรณ์แบบเลย แต่มันเป็นเวลาแห่งจักรวาลวิญ เอ่อ เวลาแห่งจิตวิญญาณที่มัน perfect ที่สุดแล้วตอนนี้แหละที่เราจะได้เรียนรู้ทั้งทุกข์และสุข การก้าวข้ามผ่านจากอดีต จากคู่กรรม จากคู่ทางโลกขอบคุณเขาเมตตาเขาให้อภัยเขา เขามาสะท้อนเรา เขาทำแผนทางจิตวิญญาณ เพื่อมาเจอกันในบทบาทแบบนี้ บทบาทที่ไม่น่ารักไม่ดีหรือเลวร้ายนะคะ เราต้องไปต่อ ขอบคุณกันและกัน เปลี่ยนตัวเอง เปลี่ยนตัวเองเท่านั้น ยกพลังงานตัวเองขึ้นมานะคะ เป็นเวลาอันศักดิ์สิทธิ์แล้วนะคะ Look for the sign ฟังเสียงสัญญาณไปเรื่อยๆ แกะรอยไปเรื่อยๆนะคะ เราอย่าเพิ่งนอกเส้นทาง จงเชื่อในตัวเองนะคะ จงเชื่อในตัวเอง ก็ประมาณนี้เป็นการ guideline สั้นๆ คลิปประจำวันนะคะ กับพลังงานของคุณ เนาะว่าคุณเป็นคู่แบบไหนทำภารกิจอะไร เน้นไปเรื่องของการเก็บสายสัญญาณดีๆแล้วกันนะคะ เรื่องราวตรงไม่ตรงอีกเรื่องหนึ่งก็ตอนนี้ก็รับเช็คพลังงาน แก้ปม แก้จิต แก้ใจเช็คพลังงานดูพลังงานนะคะ เช็คว่าคุณงานเดี่ยวงานคู่ภารกิจอะไร หรือแก้ปม Shadow Work Inner Child อะไรก็ได้นะคะ ที่คุณรู้สึกว่า ตอนนี้อยากจะแก้ไข อยากจะเช็ค อยากจะอัปเกรด อัปเดตนะคะ ก็ตอนนี้เราเปิด ให้คำปรึกษาแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ